หลวงปู่แหวน สุจิณโณ เกิดเมื่อ พ.ศ. 2330 ที่จังหวัดเลย บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่วัยเด็ก ท่านมุ่งมั่นศึกษาพระธรรม และออกธุดงค์ไปทั่วทั้งไทย ลาว พม่า เพื่อฝึกฝนตนเองให้เข้าถึงความสงบภายใน ต่อมาท่านได้พบและศึกษากับพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้เป็นครูใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่แหวนยึดมั่นในแนวทางนี้ตลอดชีวิต เน้นความเรียบง่าย สันโดษ และไม่ยึดติดในลาภสักการะ ในบั้นปลายชีวิต หลวงปู่แหวนจำพรรษาอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ บนภูเขาสูง ท่านยังคงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนประชาชนจากทั่วสารทิศต่างพากันเดินทางขึ้นดอย เพื่อกราบนมัสการ แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ได้เสด็จไปกราบนมัสการด้วยพระองค์เอง หลวงปู่แหวนเป็นเสมือนหลักใจของชาวไทยในยุคสงครามเย็น ขณะที่บ้านเมืองหวาดผวา ท่านกลับชี้ให้เห็นทางแห่งสติและความสงบ คำสอนของท่านเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เช่น ให้อยู่กับความจริง อย่าอยู่กับความคิด ของที่ไม่ใช่ของเรา แม้อยู่ใกล้ ก็อย่าไปยึด หลวงปู่แหวน ละสังขารเมื่อปี พ.ศ. 2528 สิริอายุ 98 ปี พรรษา 79 งานพระราชทานเพลิงศพท่าน ถือเป็นหนึ่งในงานที่มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมมากที่สุด แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่ชื่อเสียง คำสอน และแบบอย่างการดำเนินชีวิตของหลวงปู่แหวน ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมามองเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย และการมีสติในทุกลมหายใจ